สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่มาดู เวลาเฮียอยู่ร้านนะ ที่บ้านก็จะมีโต๊ะประกอบกันพลา อันนี้ก็เลยมารีวิวให้ดูว่าโต๊ะประกอบกันพลามีอะไร มีกล้องนะ ต่อขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะต่อสาย HDMI นี่ ต่อเข้าจอนี้ปุ๊บ พอเวลาบางทีเราประกอบเนี่ยเห็นไหมเราก็จะเห็นว่าอยู่ในโฟกัสหรือเปล่านะ วันนี้แล้วก็จะมีไอ้นี่ พวกนี้วางเกจนะครับ แล้วก็ประกอบหลาย ๆ อย่างนะฮะ โต๊ะนี้ก็มีไฟอยู่ด้านบน อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดอยู่ที่บ้านเฮียจะประกอบเอง ที่นี่ก็จะมีพี่เอกช่วยประกอบให้นะครับผม แล้วก็เพราะว่าบางทีเฮียมีธุระที่ต้องหาเงินมากกว่าการประกอบกันพลานะฮะ ซึ่งมีเงินมาประกอบซื้อกันพลามาให้ทุกคนได้ดูกัน อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะ ก็จะรกหมดเลยเห็นไหมเนี่ย โอ้โห นี่ อันนี้ นี่ เห็นไหม มีเพียบ อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีคลิปเอากันพลากลับด้านรอบสอง
ลำบากใครหรือเปล่า
เอ้ยเนี่ย จะต้องรื้อกลับบ้าน แล้วก็รอชุดใหม่มาอีกนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร ไม่มีคลิปอะไรทำก็เลยมาแนะนำเอามาโชว์กันหน่อย โต๊ะประกอบกันพลาของใครๆ เป็นแบบไหน อย่าลืมเอามาโชว์กันมั่งนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย